แฟนคลิปช็อกเกิร์ลกรุ๊ปสาวประกาศยุบวงหลังเดบิวต์ได้เพียง2ปี วันที่ 26 กรกฎาคม ทางค่าย Major9 ต้นสังกัดของวง BlingBling ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการเพื่อแจ้งถึงเรื่องนี้ว่า เราขอขอบคุณแฟนๆ ที่มอบความรักและสนับสนุน BlingBling มาโดยตลอด หลังจากที่เราได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนเป็นเวลานาน Major9 ได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญาและยุติการทำกิจกรรมของวง BlingBling ลง สมาชิกของวงได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นอีกครั้งในสถานที่แห่งใหม่ด้วยการทำกิจกรรมเดี่ยวของแต่ละคน ซึ่ง Major9 จะให้การสนับสนุนการเริ่มต้นใหม่ของสมาชิกทุกคน เราขอขอบคุณสมาชิกทั้ง 6 คนที่รวมตัวกันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของ Major9 และทุ่มเทอย่างเต็มความสามารถ และเราจะให้การสนับสนุนพวกเธอ ต่อไปบนเส้นทางใหม่ในอนาคต BlingBling เดบิวต์ในปี 2020 ด้วยการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของค่าย Major9 ที่มีชื่อเสียงจากการดูแลกิจกรรมของศิลปินแนว บอลล่าป๊อป ซึ่งพวกเธอเริ่มต้นการทำกิจกรรมด้วยซิงเกิลอัลบั้ม GBB โดยเพลงล่าสุดที่ปล่อยออกมาทำกิจกรรมโปรโมทคือเพลง โอ้หม่าม้า ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 ในปัจจุบัน Major9 มีศิลปินในสังกัดได้แก่ เบน ไวฟ์ โฟร์เมน แคสเปอร์ และคิมดงจุน